มาครับเริ่มแข่งกันแล้วครับ เอาละครับเริ่มละ ผมเป็นฝ่ายได้ตีก่อนนะครับเนี่ยโอเค ลม 1.4 ประมาณนี้ กดโล่นิดหน่อยครับ ให้ลูกมันไหลไปข้างหน้า ตีเป๊ะมากครับช่วงนี้ เดี๋ยวดูฝั่งเขานะครับ ตีแม่นหรือเปล่า เป๊ะหรือเปล่าเป๊ะหรือเปล่า อ้าว โดนไม่เต็มครับเนี่ย หรือว่าต่อให้หนึ่งไม้ ตาเราบ้างครับ เปิดไม้ไปหนึ่ง133 180หลุม180ลม 1.1 โอเค น่าจะประมาณนี้ครับ เอาใกล้ๆหลุมก็พอมันเดี๋ยวมันตกใส่ ดีมากตีไปละ ตีแรงนะ แรงแรงครับแรง ตกไป ตกไฟเลย เดี๋ยว นี่ช็อตแก้ไขครับ ต้องออนไฟเวครับ ถึงจะดี จะได้ตี เต็มเต็ม ยังว่าเขาตีไม่ดีนะครับเนี่ย กลุ่มนี้เขาตีไม่ดีเลย ผมบ้าง25 18 จุดโอเคแค่นี้ละ ตีให้เป๊ะก็พอครับ อ้าวลงมาเนี่ย โอ้โห ลงเฉยอ่ะ โอเคชนะละนี่ นานๆที่จะจิ๊บเข้านะครับเนี่ย เขาน่าจะไม่ลงแล้วจะแพ้แล้ว โอเคผมเป็นฝ่ายชนะนะครับ ในนัดนี้ อันนี้เป็นช็อต รีแมทนะครับเนี่ย โอเคครับผมครับ